เมสันกรีนวูดได้เวลาแยกย้ายจากทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว หลังสโมสรตัดสินใจไม่พาน้องไม้เขียวกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณเพจดูบอลกับแนทเอาไว้ด้วยสำหรับข้อมูลเรื่องน้องไม้เขียวในคลิปวันนี้ครับจบสักทีสำหรับอนาคตของเมสันกรีนวูดกับแมนยูที่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เด็กผีหลายคนแอบหวังเอาไว้หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีแถลงการณ์จากสโมสรออกมาเรียบร้อยว่าทีมตัดสินใจแยกทางกับกรีนวูดแล้วโดยมีใจความว่าสโมสรได้สิ้นสุดการสืบสวนภายในเรื่องเมสันกรีนวูดโดยได้จัดการเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่กรีนวูดนั้นพ้นข้อหาต่างๆทางกฎหมายตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้พิจารณาและใส่ใจถึงสิทธิความต้องการและมุมมองของเหยื่อรวมถึงคุณค่าและมาตรฐานของสโมสรและพยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งทำให้สโมสรต้องลงมือทุกขั้นตอนด้วยความระมัดระวังเพื่อหาหลักฐานที่ไม่ได้อยู่ในสาธารณะรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยเมื่อพิจารณาถึงหลักฐานต่างๆแล้วเราขอสรุปว่าสิ่งที่ถูกโพสต์ในสื่อออนไลน์นั้นไม่ใช่ภาพรวมทั้งหมดของสิ่งที่เกิดขึ้นและกรีนวูดไม่ได้กระทำสิ่งที่ถูกตั้งข้อหาอย่างไรก็ตามตัวเขาเองได้ยอมรับว่าเขาทำผิดพลาดและพร้อมจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงเมสันกรีนวูดทราบดีถึงอุปสรรคในการกลับมาลงเล่นให้แมนยูอีกครั้งพวกเราจึงมีความเห็นตรงกันว่าคงจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดถ้าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ห่างไกลจากโอลด์แทฟฟอร์ดและสโมสรจะทำงานร่วมกับกรีนวูดต่อไปเพื่อให้เป้าหมายนั้นสำเร็จโดยทางไซมอนสโตนนักข่าว tier หนึ่งจาก บี บี ซี ก็รายงานเพิ่มเติมว่าแมนยูจะยังจ่ายค่าเหนื่อยให้กับกรีนวูดแบบเต็มจำนวนต่อไปแต่เขาจะไม่ได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับกรีนวูดหลังจากนี้อาจจะเป็นการปล่อยยืมตัวบวกสัญญาซื้อขาดหรืออาจจะเป็นการยกเลิกสัญญาของตัวกรีนวูดไปเลยก็ได้ส่วนทางเมสันกรีนวูดเองก็มีแถลงการยอมรับว่าเขาทำผิดพลาดภายหลังสโมสรประกาศแยกทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยไม้เขียวบอกเอาไว้ว่าผมอยากจะเริ่มด้วยการพูดว่าผมเข้าใจว่าผู้คนอาจจะตัดสินผมจากสิ่งที่พวกเขาได้เห็นหรือได้ยินบนโซเชียลมีเดียและผมรู้ว่าผู้คนอาจจะนึกถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุดผมโตมาโดยรู้ดีว่าการใช้ความรุนแรงหรือการล่วงละเมิดในสัมพันธ์ใดๆเป็นสิ่งที่ผิดผมไม่ได้ทำสิ่งที่โดนกล่าวหาและในเดือนกุมภาพันธ์ผมก็พ้นจากข้อกล่าวหาเหล่านั้นแล้วอย่างไรก็ตามผมยอมรับว่าผมผิดพลาดเกี่ยวกับความสัมพันธ์และผมจะรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนั้นซึ่งนำไปสู่การโพสต์ในโซเชียลมีเดียผมกำลังเรียนรู้และเข้าใจถึงความรับผิดชอบกับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่เป็นแบบอย่าง และผมกำลังมุ่งมั่นกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นพ่อและเป็นผู้ชายที่ดีของแฟนผมการตัดสินใจในวันนี้เป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างสโมสรครอบครัวตัวผมเองและมันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราซึ่งสำหรับผมแล้วมันคือการเดินหน้าในอาชีพการค้าแข้งที่จะห่างไกลจากแมนยูและการปรากฏตัวของผมจะไม่เป็นที่รบกวนหรือทำลายสมาธิให้กับสโมสรผมขอขอบคุณสโมสรที่สนับสนุนผมมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบมันจะเป็นส่วนหนึ่งของผมและผมยังคงเป็นยูไนเต็ดอยู่เสมอขอบคุณครอบครัวและคนที่ผมรักสำหรับการสนับสนุนมาโดยตลอดและตอนนี้สำหรับผมถึงเวลาที่ผมจะตอบแทนความไว้ใจที่พวกเขามีให้ผมตั้งใจที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดผมจะเป็นพ่อที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นและใช้ศักยภาพของผมในทางที่ดีทั้งในและนอกสนามและเผื่อมีเด็กผีคิดว่าสโมสรใจร้ายกับกรีนวูดจังเลยลองฟังข้อมูลตรงนี้กันสักหน่อยครับตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมปีที่แล้วรวมเวลาทั้งหมดหลังจากกรีนวูดโดนแบนก็ประมาณหนึ่งปีแปดเดือนไม้เขียวยังได้รับค่าเหนื่อยตามสัญญาจากแมนยูแบบเต็มจำนวนเหมือนเดิมที่สัปดาห์ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์นั่นเท่ากับว่ากรีนวูดจะได้ค่าเหนื่อยเดือนละ สามแสน ปอนด์หนึ่งปีแปดเดือนก็เท่ากับยี่สิบเดือนเพราะฉะนั้น สามแสน คูณยี่สิบ ก็เท่ากับหกล้านปอนด์ถึงแม้ว่าที่สโมสรต้องทำแบบนี้เนื่องมาจากกฎหมายด้านคุ้มครองแรงงานของอังกฤษก็ตามแต่ถ้าแมนยูใจร้ายจริงๆไม่ยกเลิกสัญญาตั้งแต่เกิดเรื่องไปเลยนะครับเด็กผีและนี่คือข้อความที่พี่อ้นอยากจะบอกกับเมสันกรีนวูด นี่คือบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตจงเรียนรู้และเติบโตจงทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นหลังจากนี้ให้ได้เพื่อที่จะกลับมาเป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่เคยทำผิดพลาดมาแล้วในชีวิต หลังจากนี้จงมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อที่จะกลับมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพอีกครั้งแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเมื่อเราได้รับโอกาสเราจะไม่ทำมันพังอีกเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ และต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่จงรักและดูแลเอาใจใส่ภรรยากับลูกให้ดีที่สุดเท่าที่พ่อและสามีคนหนึ่งจะทำได้ มีปัญหาอะไรพูดคุยกันในครอบครัวพออย่าได้เอาเรื่องนี้มาประกาศให้คนอื่นรู้อีกเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีผลกระทบอะไรตามมา เชื่อว่ายังมีเด็กผีหลายคนที่อังกฤษรวมไปถึงเด็กผีทั่วโลกพร้อมที่จะเอาใจช่วยกรีนวูดอยู่ไม่ว่าจะได้เล่นกับสโมสรไหนหลังจากนี้ก็ตามขอให้เรื่องราวทั้งหมดตลอด ยี่สิบ เดือนที่ผ่านมาทำให้น้องโตขึ้นทั้งการกระทำและความคิดโชคดีนะไม้เขียวของเด็กผีและต้องขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดของน้องไม้เขียวจากเพจดูบอลกับแนทด้วยนะครับใครยังไม่ได้ติดตามเข้าไปติดตามพี่แนทกันได้นะจ๊ะเด็กผีคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะแต่เอาแบบคนมีสติไม่ใช่ด่าอย่างเดียวถ้อยคำหยาบคายไม่ต้องมานะใจเย็นๆเออค่อยๆคุยกันดูคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้ด้วยนะจ๊ะ